ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ช่วงห้วงเวลาปลายสุดของการเสื่อมสลาย และกำลังอยู่ในช่วงต้นของการเริ่มต้นใหม่ คำว่าช่วงเวลาสุดท้ายของวงรอบเวลาที่ใหญ่ที่สุดนี้คือ นับตั้งแต่มันเริ่มต้นดำรงอยู่ เกิดการเปลี่ยนแปลง และเสื่อมสลาย เพื่อที่จะเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่ ซึ่งแน่นอน ภาพเหตุการณ์ของช่วงเวลานี้ ย่อมมีความสุดขั้วในหลายๆมิติ ทั้งทางกายภาพ และทางพลังงาน ห้วงเวลาของความสุดขั้ว คือห้วงเวลาที่จะมีการทำลายล้าง ห้วงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเฉียบพลัน คล้ายกับที่เราเอาค้อนมาทุบชามใบเก่าของเราทิ้ง ภายในเสี้ยววินาที ความเฉียบพลันนี้จะเกิดขึ้นกับทุกๆเรื่อง กับอะไรก็ตามที่ได้ชื่อว่าเสื่อมแล้ว มันจะต้องเข้าสู่กระบวนการถูกทำลายทั้งหมด และจะมีสิ่งหนึ่งที่มีคุณสมบัติไม่เหมือนกับวัตถุที่ถูกทำลายได้ แต่มันสามารถย้ายสถานะได้ นั่นคือ จิต หากจิตเข้าสู่สภาวะแห่งความเสื่อม จะมีสองทางเลือกคือ หนึ่ง ปรับระดับจิตที่เสื่อมนั้นให้เหมาะสมกับพลังงานใหม่ ซึ่งโลกของเราตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการปรับระดับพลังงานใหม่ นั่นหมายความว่า มนุษย์ทุกคนบนโลกยังมีโอกาสที่จะปรับระดับจิตของตนเอง ให้เข้ากับระดับของพลังงานใหม่ นี่คือโอกาสสุดท้าย ของมนุษย์ทุกคน เพราะยังมีเวลาให้มนุษย์ได้เตรียมตัว และตัดสินใจ เนื่องจากโลกยุคสนามพลังงานใหม่นี้ยังเป็นช่วงของการเริ่มต้น คนที่มีค่าพลังงานระหว่าง สี่ถึงห้า นี้ ก็เพียงพอสำหรับการดำรงอยู่แล้ว ระดับค่าพลังงานที่ สี่ กับ ห้า คือ การเห็นคุณค่าของทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ พืช ท้องฟ้า อากาศ แม่น้ำ ป่าไม้ มด แมลง กรวด หิน ดิน ทราย การเห็นคุณค่า ไม่ใช่เห็นว่ามันเอาไปทำอะไร หรือเอาไปสร้างประโยชน์อะไรได้ แต่มันคือการเห็นถึงความสำคัญ เห็นความเชื่อมโยง และเห็นความรักที่สิ่งต่างๆเหล่านั้นมอบให้แก่กันและกัน เมื่อเรามองเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนแล้ว ปรากฏการณ์ที่ตามมาคือ เราจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจ เราก็จะไม่ตัดสินสิ่งใดทั้งสิ้น เราจะไม่มีการแบ่งแยกว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด คนนั้นชั่ว คนนั้นดี สัตว์ตัวไหนร้าย สัตว์ตัวไหนดี แมลงตัวไหนร้าย แมลงตัวไหนดี พืชชนิดไหนมีประโยชน์ พืชชนิดไหนต้องกำจัด ค่าพลังงานที่สี่กับที่ห้าจะมาคู่กัน ถ้าคนคนนั้นมีความรักแบบบริสุทธิ์ใจต่อทุกสรรพสิ่งได้ เห็นคุณค่าโดยไม่ตัดสินอะไรแล้ว เราจะเริ่มค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต ซึ่งคำว่าความหมายนี้เอง ที่ภาษาของเรายังไม่มีความจำกัดความที่ชัดเจน เอาเป็นว่าการที่เราอาสามาเกิดบนโลกใบนี้ หน้าที่ของเราทุกคนไม่ใช่เพียงแค่การถือพันธสัญญาติดตัวกันมาคนละข้อสองข้อ เพียงเพื่อที่จะได้มาเผชิญและแก้ไขมัน และสามารถกลับบ้านได้ เรายังมีหน้าที่ที่เป็นอัตลักษณ์ และเป็นสิ่งที่เราตั้งใจที่จะมาทำอีก ซึ่งการที่จะรู้ความหมายที่แท้จริงของตนเองว่า อะไรคืออะไรนี่แหละ สำหรับมนุษย์สายพันธุ์เก่า จะไม่ค่อยมีโอกาสค้นพบมันสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะแค่เฉียดเฉียด คนที่จะหามันเจอ จะต้องผ่านการยกระดับจิตสำนึกให้เป็นระดับที่สี่แล้วเท่านั้น โดยมันจะเป็นสภาวะที่ต่อยอดกันไป คือเราจะสามารถเข้าถึงองค์ความรู้สากล หรือองค์ความรู้ของพระเจ้า เมื่อเรามีความสามารถตรงนี้แล้ว เราจะค้นพบอัตลักษณ์ของตนเอง หรือที่เราเรียกกันว่าพรสวรรค์ได้อย่างง่ายดาย แต่คราวนี้เราจะใช้พรสวรรค์นั้นเพื่อประโยชน์สุขต่อมนุษย์ ต่อโลก ต่อทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ซึ่งมันจะต่างกับพรสวรรค์ที่เราเคยค้นพบ หรือเฉียดตอนที่เรายังใช้จิตสำนึกแค่ระดับที่สามอย่างสิ้นเชิง ถึงแม้จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้าง แต่มันจะต่างกันตรงที่ ตอนนั้นเราทำเพื่อตัวเอง ความพิเศษหรือพรสวรรค์นี้เอง ที่เราเรียกว่าความหมายของชีวิต เพราะนอกจากเราจะรู้สึกดีที่ได้ทำสิ่งนั้นแล้ว เรายังรู้สึกว่ามันมีคุณค่าต่อเรา เราจะมีความภาคภูมิใจอย่างที่สุด เราจะรู้สึกปิติ เราจะมีความสุขแบบถาวร โดยไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาความสุขอื่นๆ หรือความสุขที่อาศัยสิ่งภายนอกอีกเลย โดยเฉพาะหากสิ่งที่เราทำนั้น มันได้เกื้อกูลต่อผู้อื่น ต่อสังคม ต่อโลก ต่อสรรพสิ่ง มันจะเหมือนว่าเราได้บรรลุวัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณ ซึ่งการบรรลุความหมายที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ บางครั้งเราอาจจะมองว่ามันเป็นแค่เรื่องพื้นๆ มันอาจจะออกมาในรูปแบบของการทำงานธรรมดาธรรมดา บางครั้งอาจจะดูต่ำต้อยในสายตาของคนทั่วไปด้วยซ้ำ แต่ที่จริงแล้วมันยิ่งใหญ่ เพราะเราได้ลงมือทำภายใต้ความรัก ความปรารถนาดี ซึ่งเป็นความประสงค์เดียวกับพระเจ้า